ใช้ Google ได้ไหม
ได้ค่ะ ออกที่หลัง กูก็ของข้างบน
มีคนเขาเบิ่งเข้าไปเนี่ยยัง
อืม
ยังไม่มีสักคนเลยเหรอ
กูก็
เดี๋ยวแม่
ขอหมอนมามาว่างแขนแม่วางนี่เนี่ย
สองสามสี่แล้วแม่
เงินก็หลัก
สองคือพี่ตอง
ยังยังผมว่าในเรื่อง
อ่ะ
เอา ก็บอกแฮกแหน
เพราะว่าปวดแขนไง สวัสดีค่ะแม่มาแม่มาแม่มาสู้รบไป ไม่มีแผ่ว อย่าได้แผ่ว เขามาแล้ว หลบไป อย่าได้แผ่วแม่มา
เดี๋ยวไม่ตกติดเน็ตเลย
อืม ตบไม่ได้หลังแหวนอย่างเดียว
บางแหวนบ้างเลย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลูกๆแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานเสียงอีสาน คุณครูบาอาจารย์สาธุ ค่ะเพิ่นเขามา
แม่มาแม่มาพี่ตองบอกว่า
ค่ะแม่มาแล้วค่ะลูก กดไลค์กดแชร์เขามาฟังแม่ ลูกๆทีมงานเสียงอีสาน ค่ะมื้อคืนนี้ ตามคิวของเสียงอีสานเฮาสิได้แสดงอยู่ บ้าน บ้านยังล่ะ มื้อคืนนี่ไหม
นะบ้านบึงหมอก
บ้านบึงหมอก บ้านบึงหมอกราศีสไล จังหวัดศรีสะเกษค่ะตามคิวนะคะ
แม่มาแล้วพากันไป
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ปลัดจิน ฟังแถลงจากถ้อยแถลง จาก ท่านสว นกน้อยอุไรพร สวมาแล้ว สวสายวัดเจ้าค่ะ สวสายวัดมาแล้วสายวัดหมอลำกับธรรมะสว สายวัด สายวัดเนี่ยก็คือสายบุญสายท่านล่ะค่ะ บ่แม่นสายวัดแบบมาวัดแอวเด้ <laughs> วัดแอวเจ้าของตอนนี้จิตสิตก <laughs> วัดแอวบ่ได้เด้ค่ะคุณอาจารย์เจ้าขาสว ฝากความคิดฮอดคิดถึงเด้อไปฮอด ทางกำพี่น้อง ศรีสะเกษ น้ำกำลังท่วม น้ำมูล น้ำซี น้ำห้วย ห้วยทับท่านห้วยขยุ่ง ห้วยใดแน่ละพระอาจารย์เอ้ยน้ำกำลังขึ้น พระอาจารย์แท่นไทย อ่าพระครูบุญเชิด
เดินทางไปไสครับแม่
เดินทางไปกรุงเทพค่ะ เข้ากรุงเทพไปกองละครแล้วค่ะไปถ่ายละคร
พรุ่งนี้เจอกันเมืองบัวครับแม่
ค่ะอ่ะ
เบ็ดว่า
แล้ว พระเถรานุเถระคุณครูบาอาจารย์ พระอาจารย์เจ้าขา บ่ว่าสิเป็นวัดสระกำแพงน้อยสระกำแพงใหญ่ อยู่พูน อยู่ทางบ้านจานตำบลจานจานแสนชัย น้ำเอ่อน้ำหลากน้ำท่วมคุณครูบาอาจารย์นั่งเฮือ ขี่เฮือไป แม่นกน้อยกับเบิ่งความเคลื่อนไหวกับหมายความว่าหนึ่งครอบครัวหนึ่งองค์กรใหญ่ๆเนี่ย มานอนพักอยู่ วัดบ้านไผ่ อำเภอราศีสไลของเฮาบ่ได้เล่น บ่ได้เล่นคือว่ารถลงสนามบ่ได้ กองคาราวานเฮาเนี่ยลงไปตั้งเวทีบ่ได้ ค่ะ
ซื้อบัตรแล้วกำลังถ่ายแอดมินอนุมัติตอนนี้กำลังทยอยตอบนะคะ
บานนี้ งานด่วนงานไฟจูดดากมานี่เพิ่นบอกว่าแม่นกว่าซั่น อ่าตำบลเมืองบัวเกษตรวิสัยเนี่ยเป็นงานบุญแข่งเฮือ พาลูกเจ้ามาเด้อ มาลงนี่ บ่มีหมอลำพอดีว่าซั่น เจ้าภาพว่า โพสต์ เต็มหน้าเพจหน้าเฟซอยู่ตอนนี้ ว่าสิไปพ้อกันอยู่งานแข่งเฮือเกษตรวิสัย อยู่ตำบลเมืองบัวของเฮาค่ะ เป็นงานประจำปี มื้อนี้ตามคิว ก็สิได้ไปวัด วัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่เนาะไป อ่าสาธุอนุโมทนาบุญ กับคณะกรรมการทางกำไฟอันนี้เป็นงานของหลวงปู่คูณ โทรมาบอกว่า พี่แป้งเอ้ยว่าสัน สนามลงไม่ได้นะน้ำท่วมถนนถูกปิด เลื่อนงานยกเลิกแล้วก็เลื่อน ปาด ชีวิตหมอลำคือคักคือแน่แท้อีแม่ว่า แม่ก็อยู่วัด อยู่วัดบ้านบ้านไผ่น้ำลูก ฝนเทลงมาว่าแม่นฟ้าหัว ฝนเทว่าแม่นฟ้าหัวพี่น้องเอ้ย วิถี ชีวิตการต่อสู้วิถีหมอลำ คณะอื่นๆเพิ่นก็โพสต์ปึ้งปังปึ้งปังขึ้นมาคือกันไผก็ได้ งานยกเลิกสนามลงบ่ได้งานยกเลิกงานถูกเลื่อน พายุ ที่เขามาอยู่เดี๋ยวนี้
ทางโคราชฝนรินค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะ ทางโคราชอยู่ทางวัดบ้านไร่เพิ่นก็โทรมายกเลิกงานมื้อนี้กะ ก็เลยได้นอนอีกเด้บัดเนี่ย พักแรมเอิ้นว่าพักแรม ขอความเมตตาอนุเคราะห์จาก อาจารย์พระครูของเฮาเนี่ย วัดบ้านไผ่ราศีสไล อีพ่อเอ้ยเมตตาลูกเต้าโผดภายเด้อคณะ กรรมการหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านไทบ้านไทเมืองพ่อบ้านสะพานเมือง มาถามข่าวถามข่าว เป็นจังไดน้อยายนกว่าซั่น โอ้ยหมู่ข่อยห่วงเจ้าเด้อ พักหนีซะก่อน ให้พักนำอยู่ดอกว่าซั่นรู้ตนศาสตร์ <laughs> สาธุ สาธุบุญคุณขอบพระคุณอย่างสูงอย่างหอง
เจอกันสามสิบเอ็ดธันวาสามสิบเอ็ดตุลาเด้อค่ะแม่
ค่ะ บัดนี้กองทัพเดินด้วยท้อง ลูกเต้าว่าเอ้ยออกงานมา ได้เล่นอยู่ สองมือเนาะสองมือเนี่ยก็คือเล่นตมเด้ แสดงแล้วก็เล่นขี้ตมลูกเอ้ยค่ะกลัวบุญบังไฟ ประเมินความเสียหายไม่ได้ ทั้งดนตรี เครื่องเสียง ฉากไฟจอต่างๆลูก
สู้ๆทีมงานเพชรอีสานส่งให้กำลังใจให้แม่นะคะ
ขอบคุณสุกำลังใจขอบคุณหลายหลาย บัดนี้แฟนเพลงเพิ่นก็เข้าใจเนาะ แฟนเพลงลูกเต้าว่า เสียงอีสานออกงานมา ล้อหมุนสองวันนี้เพิ่นว่า ลูกๆ เข้าใจเด้ออีแม่บ่ทันได้เล่นเต็มรูปแบบจักมือ ถูกฝน หลังฮ้านหลังเวที ว่าเป็นบวกคุ้ยขอโทษเด้อพี่น้อง จักว่าสุดจักว่าแสงจักว่าอีหยังแน่
ขอบคุณดาวสามสิบดวงจากพี่ต้นนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูกค่ะคนเก่งของแม่ขอบคุณดาวล้านดวงนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หน้าฝนเดี๋ยวฝนก็ผ่านไปครับแม่นก สู้ๆครับ
ขอบคุณสู่กำลังใจขอบคุณสู่พลังกองทัพเดินด้วยท้องค่ะลูกขาปักหมุดไว้แล้วบัดนี้ขายบัตรออนไลน์ในกลุ่มปิดขายบัตรออนไลน์ในกลุ่มปิดบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ของวันที่แปดตุลา
ของวันที่แปดกับแปดตุลาคอนเสิร์ตสำหรับคนพิเศษขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำมีศิลปินพิเศษสุดพิเศษคือ
พี่เต๋าภูสินทร์ค่ะแล้วก็พี่แป้งลำศิวนารีแล้วก็พี่แอคโชคชัยค่ะ
ค่ะพี่เต๋าภูสิน
แป้งศิวนา
น้องแป้งร่ำสุวนารี
ศิวนารี
ศิวนารีชื่อเพิ่นก็ยากยากเด้น้องแป้งนี่ก็ได้คันบ่ว่าแป้งล่ำศิวนารีนี่ก็สิว่าแป้งณัฐธิดาแป้งณัฐธิดานี่ก็อยู่เสียงอีสานอยู่แล้วเนาะแล้วก็พี่แอกโชคชัยอยู่ในสายละครนักร้องศิลปินสายประกวดแมนบ่นาง
แมนค่ะ
ค่ะด้วย
พี่แอคโชคชัยเป็นแชมป์ The Golden Song
แชมป์เดอะโกลเด้นซองเนี่ยความสามารถหลายได้จังได้เป็นความสามารถเพิ่นหลายหลายร้องเพลงลูกทุ่งสตริง
สากล
อ่าสากลเพลงสากลแล้วก็เล่นดนตรีเก่งอีกพร้อมไปได้ลูกชายผู้ใหม่นี่มาเติมไปถ่ายละครค่ะลูกไปถ่ายละครอ่าพี่บอลลูนนี่มาไหมเนี่ย
พี่บอลลูนมาค่ะ
เออพี่บอลลูนนี่เพิ่นสิมาเป็นหางเครื่องดิสิมาเปิดโตวันที่แปดวันที่แปดเป็นคอนเสิร์ตสุดพิเศษขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำสำหรับผู้มาหน้างานได้ฟ้าวมา
วันที่แปดได้ข่าวแว่วๆมาว่าสิปรับสคริปต์กระชับแบบแน่นๆอีหลีบ่แม่
อีหลีอีหลีจ้ะลูกจ๋าอีหลีนี่บนอีนกเด้อีหลีเล่นจังหวัดอุดรนิวเตอร์อย่างเดียวค่ะฟ้าขาดฟ้าขาดมีโชว์สุดพิเศษของนักร้องสุดพิเศษพร้อมพี่เต๋าภูสินค่ะน้องแป้งล่ำแล้วก็น้องแอกโชคชัยโชว์สุดพิเศษร่วมสร้างงานเพื่อชี้แจงแถลงข่าวด้วยว่าละครไม่หลอนซ่อนพ่อช่องวันสามสิบเอ็ดจะเปิดออนแอร์
เดือนมกราคมนี้
ค่ะได้มาใกล้ชิดใกล้ชิดติดขอบเวทีบัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใช้คำว่าเพียงเนาะลูกเนาะบ่ถือพลบาทแม่ลูกอืมลูกๆของคุณยายนกว่า เอฟ ซี สายเลือดว่าอุ้ย ไลฟ์ยามใดหมู่ข่อยก็เบิ่ง ฮักเสียงอีสานเสียงอีสานเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่งว่าซั่น แล้วเต็มรูปแบบของงานโชว์วัฒนธรรมอีสาน กองกิ่งแก้ว กองกิ่งแก้วนี่คือมรดกมูลมั่งหลวงพ่อเจริญฐานะยุตโตเพิ่นประทานให้ เมตตาลูกหลาน เราเอามาต่อยอดไม่ว่าจะเป็น กลองยาว ฉาบ งานโชว์การคิดโชว์ต่างๆที่ต่อยอด เพราะว่าอย่างเพราะว่าลูกๆแฟนเพลงว่าเอ๊ะ โอกาสต่างคนต่างออกความเห็นเนาะลูกเนาะต่างความคิดต่างมุมมองไง
พี่เจว่าพรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้ขายบัตรเถอะครับแม่
ขายบัตรอะไรลูก
ไลฟ์สดหรือเปล่าคะ
ขายบัตรแล้วนี่
ไม่หมายถึงไลฟ์ขายบัตรวันที่สี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าฐานอดใจถามไปเบิ่งวันที่แปด
ค่ะ
ค่ะ
ขายบัตรนี่ขายบัตรวันที่แปดค่ะลูก
โชว์เต็มรูปแบบ
ชัวร์คือความสมบูรณ์ไงสมบูรณ์แบบของงานค่ะลูกขาวันที่แปด เขาออกงานมาเนี่ย บ่ทันได้เล่นเต็มรูปแบบจักมือแหม อ่ายกงานโชว์นั้นออกนะวันเนี้ย อ่าชุดโชว์นั่นเอามาเกียกขี้ตมบ่ได้เด้ครับว่าซั่นเด้ ชุด โชว์โชว์นี้ บ่อ่าก็แสดงบ่ได้เด้แม่เป็นหยังลูก มื้อใดเฮายกกองกิ่งแก้วออก
มือแรก
งานโชว์ วันสองหรือวันแรก
บ่มือสองมือสองบ่ได้แสดงอยู่อุบล
หึ เออวันที่สองเนาะ
ใช่ค่ะ
รถติดเต็มสนามแล้วก็ รถส่วนอื่นๆจอดอยู่ข้างถนนแล้วก็ไกลเวทีมากอ่ะ แม่ถามลูกๆว่าทั้งฝนตก ทั้งฝนค่ะลูกลูกจ๋ามื้อนี้เฮาคือได้ยกโชว์วัฒนธรรมออก แม่ครับว่าซั่นรถที่ใส่อุปกรณ์การแสดงจอดอยู่พูนว่าซั่นลูกขา
แม่ไลฟ์สดค่ะ
ค่ะ เฮาจึงต้อง อ่าพบกันครึ่งทางเนาะ
จ้ะ
เข้าใจเหตุผล ค่ะเข้าใจเหตุผลเนาะลูกเนาะ ซื้อบัตรเข้าเบิงซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อคนเก่งของแม่
ใช้ทีม บี ที
เปลี่ยนทีมไลฟ์แล้วเนาะ
ครับ
ทีมไหนนะ
บี ที ไลท์
บี ที ไลฟ์เหรอ
ใช่ค่ะ
ตามคำเรียก
วิธีไลฟ์ตามคำเรียกร้องของแฟน
อ่า เหรอ
ครับ
เอฟ ซี บ่เรียกร้องมา
ๆแม่
คุณโอเคไหมลูกหนูโอเคนะ ค่ะเปลี่ยนทีมไลฟ์เบิ่งแน่อีแม่ว่าซั่นอันนี้ อ่ากับความบกพร่องผิดพลาดเราก็ไม่ได้หมายความว่าทีมทีมไลฟ์ที่ก่อนหน้านี้คือใครทีมสบายดีเหรอ
ครับ
สบายดีเนาะค่ะก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นไลฟ์บ่ดีเด้ลูกขาแต่บริบทของการ เอิ้นว่าคุ้มสคริปต์ อันเนี้ยทีมงานก็ก็ก็บกพร่องเช่นเดียวกัน ผู้ดูแลสคริปต์ ก็ต้องชี้แจงและ กำกับเอิ่นว่ากำกับดีกว่าผู้กำกับดูแลสคริปต์เพลง ต้องกำกับด้วยว่า ทำความเข้าใจกันกับทีมกล้อง
มาแต่ละโชว์
โชว์นี้ เราจะโฟกัส อะไร เราจะให้เน้นอะไรให้ถ่ายอะไรซูมอะไรอย่างนี้ไงลูกขาค่ะ แม่ก็ต้องขอโทษ ขอโทษไปหอดแฟนเพลง เอฟ ซี แล้วให้ทำโปรดทำความเข้าใจว่า ทีมสำบายดีก็เช่นเดียวกัน กับงานที่มันฉุกละหุกอ่ะ ฝนตก เพิ่นกะแล่นเอาของเพิ่นแม่กะแล่นเอาของแม่ จึงไม่ไม่ได้กำกับ ไม่ได้กำกับ คิว ดีกว่าร่วมกันรับผิดชอบ แม่ก็ต้องรับผิดกับลูกไม่ใช่แค่รับชอบ ถ้า บี ที ไลฟ์มา
ก็ต้องคุยกัน
ทีมผู้กำกับของเสียงอีสานเนี่ยไม่ให้รายละเอียดว่าโชว์นี้ ต้องโฟกัสไปที่อะไรกล้องต้องซูมหยังต้องถ่ายหยัง บีทีไลฟ์เองก็ล่มเหมือนกันก็จอด เนี่ย แม่ทำความเข้าใจกับแฟนเพลงกับ เอฟ ซี ของลูก ของแม่พร้อมป่ะ ในเมื่อหนูขอมาแม่ก็จัดให้แต่ไม่ได้บอกว่าทีมสบายดีผิดนะ บ่ให้เพิ่นรับทัวร์เด้ค่ะลูก ทัวร์นี้ไม่รับแต่รับคำคอมเมนต์รับคำติชม แม่เองก็ผิดทีมงานเสียงอีสานก็น้อมรับผิดด้วย บ่ได้กำกับ กำกับอ่าสคริปต์เพลง ค่ะ ต้องมี ผู้กำกับยืนอยู่ข้างๆทีมไลฟ์ทีมไลฟ์ด้วยถูกต้องไหม อืม
ทำปากยังไงนะครับ
ฉะนั้น ฮะทีมไลฟ์
ทำปาก
ทีมไลฟ์ ทีมไลฟ์ ไม่ได้เลยปากได้ไหมเนี่ย
เจ็บปากกระจิ๊บเจ็บปาก
คืออ่ายายนกอ่ะเป็นผู้หญิงที่ ที่มองแล้วก็ยิ้มยิ้มได้ทั้งวันอย่างเงี้ยไง ผู้ใดที่สร้างยายนกอ่ะเบิ่งยายนกแล้วก็ยิ้มได้เด้ ยิ้มแบบว่าก็ยิ้มหยันไงแบบเบะปากอย่างเงี้ย ยายนกเหรออย่างเงี้ย เมื่อวานนี้เข้าไปอ่านเม้น ไหลอยู่สนาม บ้านยังก็เขาเรียนอยู่อุบลไหม
บึงหอง
ไม่อุบลอุบล
ฮะ บ้านขี้เหล็กค่ะ
บ้านขี้เหล็ก โอ้โห สองสามโมงเช้ารถติดเต็มสนาม หน้าเนี่ยสดมากเลยยายนก เปิดกล้องเปิดกล้องสู้แม่สิไล่ เอ้าเจ้าสิไล่จังไดอันนี้บ่โทษแอดมินได้บ่นี่ บ่ให้โทษแอดมิน เจ้าบ่ได้แต่งนะเจ้ารูปหน้าก่อนแม่บ่หน้าเลี้ยวๆเขียวๆนี่บ่อื้อ ว่าซั่นเด้แม่ว่าเปิดกล้องเปิดไลฟ์ให้แม่ มีมีบางไลบะอ่าบางเม้นเนาะเพิ่นเข้ามาว่าเอ้ยแฮงเฒ่าเฒ่าแล้วแฮงผู้ฮ้ายเนาะยายนกว่าซั่น ข้อยก็ไปอ่าน ข้อยก็ไปอ่านข้อยก็คืออยากหัวอยู่โอ้ยหาหัวสูเอ้ยว่าซั่นขอโทษเด้อคันแม่นลูกเจ้าของว่าเนาะแม่กันแม่นกก็สิว่าแม่มึงเอ้ย แล้วแม่นผู้ใดล่ะเฒ่าแฮงเฒ่าแฮงงามนั่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะวันต่อไป
นมัสการพระคุณเจ้าพี่ปิ๊กว่า
<laughs> อ่าไหว้พระมีความสุขลูกเอ้ยคุณพระคุ้มครอง แฮงเฒ่าแฮงผู้ฮ้ายเนาะ ยายนกเพิ่นว่า บัดนี้มีอีก
เจอคนผู้หายเนาะ
เม่นหนึ่ง
<laughs> ซึ่งเป็นพี่ปิ๊กว่า
อืม แม่นคนผู้ฮ้าย คนผู้ฮ้ายเรียวๆเขียวๆเนี่ยคือตัวตนยายนก ไปตลาด ไปซื้อผักซื้อมีเนาะหน้าบ่ได้แต่งได้ใส่เสื้อมากะแลง โอ้ยยายนกยายนกว่าซั่น ยายนกยายนกอีหลี เอ้าเฮาก็ตกใจเฮาก็ตื่น เอ้าเพิ่นคือจื่อข่อยได้วะ เจ้าย่างมาแต่พุ่นน่ะข่อยฮู้จักเลยข่อยจื่อเจ้าได้ข่อยเบิ่งหน้าผาก ข่อยเบิ่งหน้าผาก แล้วก็สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ เจ้าผู้ฮ้าย
แม่คะมีเรื่องสคริปต์มาค่ะเออสคริปต์เปลี่ยนใหม่นะครับเอาเพลงเต้ยเพลงหมอลำหลายๆอย่าเอาเพลงลูกทุ่งหลายเร่งจังหวะอย่างเดียวครับอาจารย์
อืม บอกมาเลยลูก สูสีน้ำสีแนะมาคนเก่งของแม่ ชี้นำชี้แนะมา
ก็
มันควรเป็นจังซั่น
บีทีค่ะ
เข้าไปหมอลำ
ใช่ค่ะ
แม่นค่ะลูกต้องลำต้องเตยต้องโจะ โจะทิ้งนางนางชะโอว่าจังทิ้งน้องน้อยน้ำตาปลอยเด้อข่อยแค่สาวชาวดิน ต้องมาเต้นกินรำกิน
นี่โพสเลย
เป็นศิลปินแบบพอกระเทิน ออกงานมาก็นานก็เนิ่นทั้งบ้านขาดเคินเลยเป็นหางเครื่องหมอลำ โอ้ยอ่อนซ่อนเสียงเจ้าของ เว้าหลายเสียงกะแหบขนาดเสียงแหบได้นี่เสียงยังดีปานนี้
สปอร์ต
ย่านตายนี้จากเสียงเด้เนาะ
ครับ พอ
ยายนก
พอ
สาธุอายุมั่นขวัญยืนเด้อนางเด้อ อ่า แม่ค้าว่าโอ้ย ยายนกพุ่นน่ะเล่ามาจื้อได้เลย จื้อหยังได้ก่อนหน้าผาก จื้อหยังได้อีกความผู้ฮ้าย อ้ายายนกว่าซั่นเจ้าบ่ได้แต่งตัวเจ้าละผู้ฮ้ายเนาะเพิ่นว่า ยายนกก็เลยว่าตบมือให้เลย ยกโป้แถมก้อยอีก เจ้าเว้าถูก คันเจ้าเว้าว่ายายนกผู้งามนี่เจ้าตอแหล ว่าสิแล้ว ยายนกว่า เพราะหยังเพราะว่าข่อยก็บ่ได้แต่งหน้าบ่ได้ใส่ รูปแป้งบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ข่อยก็เป็นชาวบ้านเป็นคนธรรมดาผู้หนึ่ง บ่แม่นหน้าข่อยสิบ่ขาดเครื่องสำอางยายนกว่า
เหยียดมันนาน พี่หมออีท
อืมค่ะขอบคุณนะคะพี่หมออีท ขอบคุณบัตรทุกใบของลูกขอบคุณรางวัลน้ำใจ ค่ะ นอนกินข้าวลิงเนี่ยสามมื้อแคนๆ ขอพักแรมอยู่วัด บ้านไผ่ราศีสไล โอ้ยคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านกำนัน อาอาจารย์พระครูเฮาเพิ่นก็ใจดี ดีเพิ่นเมตตา ให้พักแล้วแล้วจ้างงาน มัดจำพร้อมวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกา แสดงอยู่นี่แหละอยู่บ้านไผ่
ก็ได้นี่
อยู่บ้านไผ่ราศี เพิ่นว่าเออพอได้เงินไปซื้อข้าวสู่กันกินนางเอ้ยว่าซั่น ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแม่แป๊บนึงค่ะ
ลิ้นเลย
ตอนนี้แม่ไม่ว่างไม่สะดวกคุยกับใครทั้งสิ้นเพราะว่าแม่ไลฟ์สดอยู่แม่ไลฟ์อยู่
อ่าคุยเจ้าภาพค่ะ
เอาเหรอ
จะคุยบ่ค่ะ
<laughs> เอาเจ้าภาพเหรอ
อ่าเดี๋ยวหนูโทรกลับแป๊บนึงค่ะ
ค่ะถ้าเจ้าภาพคุยค่ะลูก <laughs> โอ้แฟนเพลงคือสิว่าเอาไม่ใช่นี่คือหักล่ำไว้แต่ว่า
อ่ะคุยกับเจ้าภาพก่อน
<laughs>
ตัดไลฟ์ก่อน
เอาตัดไลฟ์เหรอตัดไลฟ์ก็ต้องมีเดี๋ยวนะก่อนจะตัดไลฟ์นะเข้าโทษกลับดีกว่าแป๊บหนึ่งขอจังสิตัดไลฟ์ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะที่รักของแม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร อ่าช่องช่องทาง YouTube ค่ะทุกความเคลื่อนไหวปีกไก่ Official แล้วก็ ช่องทาง TikTok ค่ะ ปีกไก่เช่นเดียวกันปีกไก่ Official เขาไปเบิ่งคลิปล่าสุดเด้อปีกไก่ Official ทั้งทั้งอ่า TikTok เนี่ยป้าดแม่นกเห็นคลิป ก็เลยขออนุญาตแคปมาลงซะเถอะ ลูกจ๋าเคยเห็นบ่คนอยู่ซื่อๆกับผิด มื้อวานนี้สิไปลง แสดงอยู่บ้านบึงหมอก รถไปจอดเต็มอยู่บัดเนี่ย สนามรัดน้ำท่วมลงบ่ได้ ลงบ่ได้แล้วแล้วก็เลยเขามาพักอยู่อยู่บ้านไผ่นี่ล่ะ พี่น้องบ้องพึง ไทบ้านบึงหมอกเพาะข้าแม่ค้า ด่า แม่ยายนกให้แม่ยายนกเครียดให้แม่ยายนกว่าแม่ยายนกบ่ลง ว่าแม่ยายนกบ่ลงขี่รถหนีไปไสแม่ยายนกว่าซั่นข่อยอกหักอย่างแห้งเจ้าต้องกลับมารับผิดชอบความเสียหายของข่อยข่อยเฮ็ดแนวกินข่อยนึ่งข้าวหุงข้าวหลายหม้อแล้ว ข่อยว่าสิเฮ็ดแนวกินขาย ลูกเต้าเจ้ามาสั่งมาจอคิวมารอคิวรถมาจอดเต็มหน้าบ้าน เออแล้วซื้อหยังบุนี่อีแม่ก็บ่ได้ฮู้ ไปเห็นเพิ่นจ่มอยู่ในคลิปเอ้าอยู่ซื่อๆกูก็ผิดบ่เนี่ยวะเจ้าลบมาเดี๋ยวนี้อกหักให้ยายนกบ่ยอมยายนกต้องลบมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับข่อยว่าซั่นอ่ะเขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเขาไปเบิ่งไปเบิ่งไปกดไลค์กดแชร์ให้แน่ว่ายายนกอยู่ซื่อๆกับผิดเคยเห็นบ่คนอยู่ซื่อๆกับผิดซื้อบัตรให้กำลังใจเล่านี้เราก็ยายนกก็อกหักคือกันเด้อกหักจากพายุโนรูนี่แหละเสียใจอย่างแห้งสั่งมันอย่างแห้งสั่งอย่างแห้งมาซอยกันสั่งผู้ใดสั่งพายุมาซื้อบัตรให้กำลังใจยายนกในกลุ่มปิดเบิงวันที่แปดนี่จัดโชว์เต็มรูปแบบของเสียงอีสานปรับสคริปต์แคนๆเอาออกนี้ไปไกลๆอันเพลงซาซานแฟนเพลงว่าเอาออกนี้ไปไกลๆเอาละอันนี้รับทราบอันนี้รับทราบแล้วก็ขอบคุณเบาเสียงอ่อนลงแล้วสิตัดไล่แล้วค่ะแม่รักหนูนะแม่รักหนู